ก็คือเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลับที่ไม่มีใครรู้หรือว่ามีคนรู้แล้วก็ไม่รู้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงของเพชรบุรี ร้านนี้จะอยู่ทางลัดไปชะอำนะคะ นี้เราก็มาถึงก๋วยเตี๋ยวเจ๊ตุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะคะ ร้านเปิด9 โมง ไม่มีคนไม่มีคิว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สิ่งที่ไม่สั่งไม่ได้ก็คือลวกจิ้ม คือถ้าสั่งลวกจิ้มจะได้เป็นแบบนี้ เป็นหมูตุ๋นหมูหวาน แล้วก็หมูสด แล้วก็ลูกชิ้น อร่อยทุกอย่าง ลูกชิ้นก็อร่อยร้านนี้ แล้วก็ที่เด็ดสุดก็คือหมูหวาน ก็เลยสั่งหมูหวานเพิ่มมาอีก2จาน สุดยอดนี่
I know you never meant to leave me on my own so soon. I know you would have stayed and protected me if you could. Now you're here to stay in my blood, in my
กินกาแฟเสร็จก็เดี๋ยวจะไปร้านกล้วยทอดต่อนะคะ เป็นร้านกล้วยทอดกระทะทอง อร่อยมาก เดี๋ยวดูว่าเขามีไหมมีคิวไหมนี่ไงอ่ะมีคนต่อคิวอยู่นิดนึงค่ะ
And I can hear you say, oh, you could be, oh, you could be, you could be whatever.
ไข่นี้ทอดนานไหมอ่ะ
เนี่ยพี่กำลังจะสั่งแล้ว
อ๋อ
พี่ก่อนเลย
ได้แล้วนะคะกล้วยของเราเพิ่งขึ้นจากกระทะร้อนๆที่พักให้เช็คอิน2 โมงนะคะ ก็เลย ขับเลยมาที่เขาเต่าก่อน ที่นี่มีหาดทรายเป็นหาดทรายหน่อยก็เป็น Public Beach
It might seem, oh, it might seem, oh, it might seem it's not getting
เต่าดูว่าเหมือนเต่าตรงไหน เหมือนไหม ก็เหมือนนะ
I'm right here, yes, I'm right here.
I'm right here whenever.
เราไปกินกันต่อนะคะ จริงๆมันคือมื้อกลางวันนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ยังกินไม่หยุดเลยตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวจะกินง่ายๆที่ร้านนิยมสมิธมันก็จะเหมือนทองสมิธอะมันแบบขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีเนื้อวากิวอะไรแบบนี้ แต่ว่าเห็นเขามีกะเพราด้วยจริงๆแล้วคืออยากกินกะเพราก็เลยมากินที่นี่นะคะของเราเป็นกะเพรากุ้งไข่ดาวสุกนะคะ น่ากินมาก สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ Let's Sea Hua Hin
I want it in the worst ways, oh baby. The shame
ก็คือแดดแรงมาก คือมารอบนี้เป็นรอบที่3แล้ว
'Cause you're bad for
เดี๋ยวจะเมาให้ฟังว่าชอบเพราะอะไรบ้าง คือมันดีมาก
And you might be the
ที่นี่นะคะ Welcome Drink เขามีให้เลือกก็คือไวน์ขาว ไวน์แดง Sparkling Wine Apple ส้ม ฝรั่ง เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลือกได้ตามสบาย
Death me now, baby. But we don't want no homicide now, do we? And you did my soul so loud. Are you happy now? 'Cause I really hate you. 'Cause you made me so blue. And I promise to God I'll cut you off. But I really need you. And I really don't want to, yeah. But
เดี๋ยวเดินไปห้องพักนะคะ
till you fuck off.
สำหรับคีย์การ์ดนะคะเสียบพลังงานไฟฟ้าก็คือเสียบคีย์การ์ดตรงนี้ได้เลยค่ะแต่การ room service เมนูรีสอร์ท service ต่างๆก็จะเป็น QR code จากตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ด้านนี้จะเป็นมุมมินิบาร์เรามี complimentary มินิบาร์ไว้ให้หลายรายการเลยแต่ว่าพวกเราแชมเปญมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะราคาก็ดูจากในมินิบาร์ที่วางไว้ให้ได้เลยค่ะกระเป๋าแข็งโทรขอได้ตลอดเลยนะคะ
No, there's no more saving face. You gon' pay with pain. I just chase the fame and all my fans, they hate your name. You can meet me in the next life and the next one again. 'Cause I really hate you. 'Cause you made me so blue. And I promise to God I'll cut you off.
เครื่องทำกาแฟแคปซูล แล้วก็โป๊สนะคะ ไม่ดู
Really, I'm just passing the time.
นี่เป็น QR
If you hit me up in the middle of the night, you know.
ที่นอนเนี่ยก็นุ่มมาก นอนสบายมาก ที่นอนนอนสบายมาก แล้วก็หมอนนุ่มมาก ใครอยากได้หมอนกับที่นอนนะคะ อย่างเดียวก็สามารถมาซื้อกับเขาได้นะคะ คือจริงๆ ห้องน่าจะมีแค่2 type นะคะ ก็คือชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นล่างก็คงจะเรียกว่า pool access ส่วนชั้นบนก็ไม่ได้ pool access จองตรงกับโรงแรมก็เลยได้ voucher 1,000 บาทมาใช้ที่โรงแรม ก็คือที่ใช้ได้ก็คือมาใช้ในการกินข้าวเย็นนี่แหละ แต่ว่า อาหารเย็นที่เนี่ยดีแล้วก็อร่อย มีหลากหลายเนาะ มันมีทั้งไทยทั้งอิตาเลียน อะไรประมาณนี้ เครื่องดื่ม ก็จะเป็นเมนูค็อกเทลนะคะ ก็อันนี้เป็น wine list
ก็อร่อย
สิ่งที่ชอบมากๆ แล้วทำให้มาซ้ำอ่ะ จริงๆอ่ะเป็นเรื่องของ Service Mind ก็คือเขาบริการดี แล้วก็เขาเหมือนกับทำให้พนักงานทุกคนบริการดีอ่ะ ก็คือยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ห้องก็ดีด้วยมาตรฐาน คือมันไม่ได้เป็นแบบหรูหรา แล้วก็ไม่ได้ใหม่เนาะ แต่ว่ามันก็ มันดีอะเอามาตรฐานแล้วกันแบบสะอาด แล้วก็ ที่นอนนุ่ม หมอนนุ่ม ห้องออกแบบได้ดี สปาดี ที่นี่มีสปาแบบ signature ชื่อกายาสปา ก็คือเรามาพักเนี่ยเราได้ ส่วนลด 50% ด้วย ตอนแรกก็รู้สึกว่า ลด 50% เลยเหรอ สรุปว่า นวดอโรมาราคาเต็มก็คือ 4,700 แล้วก็ 4,700 นะคะ ลด 50% เราก็เลยเหลือประมาณ 1,800 นะคะ ก็ ดีแล้วที่มันลดนะคะ ถ้ามันไม่ลดก็คือคงไม่ได้มีใครสปานะคะ แต่ว่าเคยสปาแล้วมันแบบดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป เพราะว่าวันนี้มันเต็มสปาเต็มไปจนถึงแบบ6 โมงเย็น ก็เลยเดี๋ยว จองไว้10 โมงเช้าพรุ่งนี้แทนนะคะ ตอนเนี้ย น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยน้ำจะลงก็ปกติหัวหินตอนเช้าน่าจะวิ่งได้ตลอดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะเป็นช่วงที่น้ำลงก็ คนเดี๋ยวคนวิ่งเยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกอะไรก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนเช้า vibe ของ หาดหัวหินตอนเช้าอ่ะดีมากๆ ช่วงนี้พระอาทิตย์ขึ้น6 โมงตรงพอดีนะคะ ตอนนี้ 6:00 เลยนี่ เขากำลังจะขึ้นมาแล้ว มากับใคร ก็ อันนี้เป็นวิวที่มองกลับไปทางหัวหิน ข้างบนวัดเขาตะเกียบนะคะ เราสามารถเดินมาแล้วก็ มาไหว้จะมีศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อยู่นี่ ก็สามารถมาแล้วก็ เปิดประตู ไหว้ท่านได้ แล้วก็พอไหว้เสร็จเนี่ยก็ให้ปิดประตู เหมือนเดิม กลับบ้านกันละ3ตัว สวัสดี ร้อนมากๆแล้วนี่อ๋อไม่ใช่ต้องดูอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมาจริงๆอุตส่าห์ล้างไว้ตอนนี้ก็เป็นการเดินวันนี้ไม่ได้วิ่งเลยสรุปว่าไม่ได้วิ่งเลยเพราะว่า ออกมากันหมดพ่อแม่น้องก็เลยเป็นการเดินเล่นแล้วก็ใส่บาตรเสร็จไปใส่บาตรที่ วัดเขาตะเกียบมาจริงๆก็มีพระเดินหาดทรายเรื่อยๆแต่วันนี้น้อยพระน้อยปกติมีเยอะกว่านี้ ก็เลยใส่บาตรแล้วก็เดินกลับมานี่ ได้ประมาณแค่3โลเท่านั้นเองนะคะ กำลังจะเดินกลับไปกินอาหารเช้าแล้วนะคะเพราะว่าเรานัดเขาไว้ 7:30 ที่เนี่ยอาหารเช้าเป็นแบบ à la carte บุฟเฟ่ซึ่งดีมากๆคือมันไม่ได้แบบให้ไปตักกันเนาะก็คือเป็น à la carte แต่ว่าสั่งได้เรื่อยๆแต่กินทีไรก็กินแบบ จนอิ่มเกินไปทุกทีเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันก็มีเยอะมากนะคะ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะคะสรุปว่า ไปกลับจากที่พักของเราไปที่เขาตะเกียบ ระยะทางประมาณ 3.2 กิโล อันนี้ gift shop นะคะที่เป็นแบรนด์ Daisy Base ของเขาก็จะขายพวก นี่หมอนที่นอนต่างๆแล้วก็ขายโลชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะแดดร้อนครับ
อาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็เป็น à la carte บุฟเฟ่ก็คือเนี่ยมีเมนูมา แล้วก็
มีประโยชน์
สามารถ สั่งได้ไม่อั้นจะสั่งอะไรก็สั่ง เป็นคนชอบกินอาหารเช้าแบบไทยๆ เดี๋ยววันนี้จะสั่ง ไทยๆ เช่น คลุกคลิกบะหมี่หมูซีอิ๊ว หมูย่าง ข้าวต้มกุ้ยพร้อมกับ กุนเชียงไข่เค็มอะไรแบบนี้นะ มีอะไรบ้างนะสรุป ค่ะ
I know you never meant to leave me
ว้าวไข่ดาวทอดข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ข้าวต้มขาวกับเครื่อง
I know you would have stayed protected me
มีลอยกระทงสระบุรี นอนเล่นดูวิวไป
Now you're here to stay in my blood, in my veins, in my
ที่นี่มันจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนเดรส เป็นเชิ้ต เป็นเดรส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใส่เดินในโรงแรมได้ แล้วก็ถ้าสนใจจะซื้อก็มีขายด้วยนะคะ
And I can hear you say, oh, you could be, oh, you could be, you could be whatever.
เป็นด้านนี้ ด้าน กายาสปาลองนั่งด้านนี้ก่อนค่ะ
น้ำใบเตย
น้ำใบเตย คิดว่าน่าจะมีเหมือนติ๊กอะน้องว่าแบบเราจะนวดอะไร แล้วก็ น่าจะเลือกน้ำมันได้นะ น้ำมันอะไร แล้วก็แบบความเบาความแรง มีโรคประจำตัวไหมอะไร
ทั้งหมด 6 กลิ่นให้เลือกนะคะ
แต่เราต้องเลือกโปรแกรมก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบแบบหนัก
ไม่ชอบแบบนั้น <laughs> ไม่ไหวเอาแบบกลางๆไปเบาเบาไปกลางอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> เบาไปกลาง ถ้าเบาไปกลางนี่แนะนำเป็น calm massage calm massage อันนี้จะเป็นนวดแบบเบาๆ long stroke ยาวๆ อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นเหมาะสำหรับนวดสำหรับการอยากพักผ่อนนอนหลับสบายๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะ
ค่ะ
ได้แบบน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะแนะนำเป็น Sea Blue massage นะคะ Sea Blue massage นี่ก็จะเป็นการนวดแบบ Swedish massage นวด เน้นแบบกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตอะไรอย่างเงี้ยนะ
งั้นเอา คำมาสาจก็ได้
ก็แนะนำเป็น calm massage ดีกว่าค่ะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าบอกน้ำหนักอีกทีหนึ่งดีกว่า
ได้ค่ะ
นะคะสองกลิ่นก็จะเป็นของธีมหนึ่งที่ลูกค้าเลือกอย่างลูกค้าเลือก
อ๋อเขาก็จะมีว่าสองกลิ่นเนี้ยน่าจะเหมาะกับอันนี้อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
calm massage ใช่ ของลูกค้าเลือก calm massage จะเป็นสองกลิ่นนี้ เดี๋ยวเปิ้ลให้ลองดมก่อนว่าชอบหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้เป็น
ตะไคร้หอมค่ะผสมกับลาเวนเดอร์ค่ะ
ตะไคร้หอม
แล้วก็โรสแมรี่นะคะ มะลิค่ะ ผสมกับกุหลาบค่ะสองกลิ่นนี้ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ช่วยให้หลับสบาย
เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้คืออันสุดท้าย
ค่ะ
มันแบบ
กลิ่นสุดท้ายนี่เขาจะมีส่วนผสมของมะกรูดแล้วก็เปปเปอร์มินต์
มันสบายสบายดีเย็นเย็นเดี๋ยวก่อนทรีทเมนต์จะเป็น
ใช่ค่ะแล้วคือ
steam ก่อนนะคะ
เหลือเวลา 5 นาทีเดี๋ยวเพิ่มเวลาให้นะคะเดี๋ยวลูกค้าอาบน้ำทางด้านนี้ก่อนนะ
เขาก็จะมีกางเกงในกับชุดคลุมให้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วเราก็ไปนวดกัน
ด้านนี้นะคะ
ค่ะ
เชิญลูกค้านั่งนมก่อนนะคะ มะกรูดนี่ก็จะช่วยให้สดชื่นแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ สองห้องซ้ายมือแล้วก็ขวามือของเราจะอยู่ทางด้านขวา
สองห้อง ค่ะ ค่ะ ว้าว นี่บอกแล้วสปาที่นี่สวยมาก คือถ้ามาด้วยกันรู้จักกันมาด้วยกันก็คือสามารถนวดห้องเดียวกันได้เลย แต่ถ้าไม่รู้จักกันก็ขอแยกห้องได้ <laughs> ตอนนี้นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาเปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำขิงผสมกับมิ้นท์
ใช่
ความขิง มันก็ได้ จะรีวิวว่าวันนี้เนี่ยนวดกับหมอนวดชื่อพี่เปิ้ลก็ไม่น่าเคยนวดกับคนนี้แต่ว่าแบบพี่เขานวดดีมาก ก็คือผ่อนคลายมากแล้วก็น้ำหนักเป็นตามที่เราrequest ไปเนาะแล้วก็ติ๊กเหมือนกับเบาถึงกลางอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นคนไม่ได้ชอบนวดหนักแต่ว่าก็นั่นแหละนวดได้แบบนวดดีแล้วก็ผ่อนคลายแล้วเขาก็เหมือนกับเขาอยู่มาน่าจะ10 กว่าปีแล้วแล้วก็นวดแบบประณีตอะคือเวลาเขาจะยกขายกแขนเราขึ้นมาเขาจะวางแบบเบามากก็คือแอบหลับไปนิดนึงนะคะน้ำมันที่เลือกเมื่อกี้เป็น เปปเปอร์มินต์บวกกับมะกรูด คือปกติก็ไม่ได้ชอบกลิ่นแบบอะไรมิ้นท์ๆอะไรแบบนี้หรอกนะแต่ว่าปกติจะชอบพวกตะไคร้ citrus ที่มันแบบออกผ่อนคลายอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็เลยเลือกเป็นพวกนั้น แต่ว่าก็หอมเหมือนกันน้ำมันเขาดีมาก จะไป check out แล้วนะคะ ก็ หมดแล้วสั้นๆ2 วัน 1 คืนที่สั้นมากๆ ใช่ไหมแม่ เพราะว่าเราเช็คอินกัน2 โมงแล้วก็เช็คเอาท์เที่ยงนะคะ ยังไม่ทันได้ว่ายน้ำเลยอะใช้ facility ไม่หมดเลยนะคะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าเยอะเลยแหละ ลูกค้าใหม่น้อย อาจจะเป็นเพราะคนมาก็อยากมาซ้ำอะเนาะว่าลูกค้าใหม่ก็อาจจะเกิดจากการปากต่อปากบอกเล่า ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านเคชาวรวย ก็คือร้านก็จะเป็นห้องแถวเหมือนกับเป็นบ้านคนแต่ว่าเขาก็เปิดโล่ง อะไรแบบนี้ แล้วก็มีแค่ห้องเดียวแต่ว่าคนเต็มแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นร้าน User Choice ปี 2023 เดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยไหม จริงๆตั้งใจมากินร้านเจ๊แมวปากน้ำปราณซึ่งอยู่ซอยเดียวกันเพราะว่าเคยมากินร้านเจ๊แมวแล้วมันก็อร่อยดี แล้วร้านนั้นเป็น User Choice ปี 2021 กับ
21 22
22 แต่ว่าร้านเราบังเอิญเห็นว่ามันเป็น 2023 ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแบบ
ลองน่าลองกว่า
เป็นรางวัลที่สดใหม่กว่า ก็เลยมาลองร้านนี้ดู แต่ว่าเมื่อกี้สั่งปลาหมึกแดดเดียวไปแล้วปลาหมึกแดดเดียวหมด เขาก็เลยแนะนำว่ามันมีปลาหมึกไข่แดดเดียว ก็เลยกินปลาหมึกไข่แดดเดียวแทน แต่จริงๆอ่ะไม่ได้ชอบกินไข่ปลาหมึกขนาดนั้น แต่ว่า กะเพรากันเชียงปู
ยำวุ้นเส้นหมูสับที่ปา
หมึกไข่แดดเดียว คือแถวปราณเนี่ยหมึกแดดเดียวอร่อยเนาะ แต่ว่าวันนี้หมึกแดดเดียวหมด ก็เลยต้องกินหมึกไข่แดดเดียวแทน ข้าวผัดปู ความรัก เป็นไงพ่อ
อร่อย
นี่ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มดูแล้วน่าจะอร่อย
เหลือต้มยำกับบาปลายเนาะ
กำลังดี
อร่อยมาก ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย รสชาติมันแบบ เข้าเนื้อปลาหมึกแดดเดียว อร่อยมาก เป็นเมนูที่ต้องสั่ง ถ้ามาร้านเคชาวรวย ตอนแรกเราบอกว่าจะหาเขาไม่หาเป็นจานสุดท้ายก็คือปลาทรายทอด ทอดอะไรทอดน้ำปลา
ทอดกระเทียม
ทอดน้ำปลา ปลาทรายทอดน้ำปลานะคะ เดี๋ยวชิมก่อน มันมาเป็นแบบชิ้นๆ แล้วก็กินได้ทั้งหมด อร่อยมาก คือเอาไปกินเล่นทำกินเล่นที่บ้านได้เลยอ่ะ มันอร่อยมาก ปลาทรายที่ไหนต่อ เนาะ ปลาทรายนะคะ ปลาทะเล มันน่าจะปลาทะเล เพราะตรงนี้มันเป็นทะเล
It could be, oh, it could be, oh, it could be whenever.